โศก โศกให้เพิ่นฟังนะ
ขอโทษครับอ้าย ผมโศกว่าเป็น
ฮะ
ผมโศกว่าเป็น
เอาเพลงอะไรก็ได้อ่อนๆแบบรู้สึกว่าเขาฟังแล้วเขา น่ะเห็นไหม <laughs> ขอเสียงปรบมือให้น้องต้าวหยองอีกครั้งครับ
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละลาย ยอมทำทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอยืนหนึ่ง ขอบคุณครับ
โอเคเนาะ ฮะ ลำเหรอ ขอแคนหน่อยครับปกติก็ไม่ค่อยด่าใครนะครับด่าใครไม่ค่อยเป็น เป็นคนเรียบร้อยมากครับผม
ขอโหดๆนะครับให้สมดาวร้ายนะ
โอ้ยเนาะ จะทำได้ไหมล่ะ
อย่าหายผมเด้อผมสิหายเด้อ
เออ ทัวร์ลงเด้อให้ต้าวหยองนะ
ให้ก้อนบ่ได้ติ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค
ทุกคนตั้งใจฟังเลยเนาะ ปาดโถคือลวงล้อ ปาดโถคือลวงล้อสวงกำคอคืองูเห่า วางแผนใส่ลูกไม้เก่าเหยียดยามเฮาบ่อินอ่อนเอาบางป้อนแห่งตื่มลง มึงจะกล้าคิดตม วนหาบอนแห่งความตายผู้เสียหายนั่นคือเราเจ้าบ่คำหนึ่งบาง ตัวให้กูลงทุนสร้าง ห่อควายนางแล้วลอยสั่ง มึงเห็นบ่ พูดว่า เบิ่งได้แหม มือนี่พี่น้องมาเนียนอังหวังมาเห็นแห่สะไพผัดมาได้ซองแต่เงา เกิดข้อหลวงแล้วละเจ้าแผนเนาเนาเศร้าหยุดคิด อันความผิดที่มึงทำซ้ำโลกาเยิน อาญาเกิดอุทธรณ์ใดคือเหยียบยำทำเลยใจ เอวันได้แต่คง เตะผ้าขวัญลง ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผลคะแนนก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขอเชิญ 6 คนสุดท้าย Miss Grand หมอลำ Rising Star เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็น 3 คนสุดท้ายนะครับเรียนเชิญทั้ง 6 คนด้านบนเวทีเลยนะครับ จะมีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นนะครับที่จะไปทำการแสดงนะครับในวันรอบของหมอลำนะครับในวันที่ 26 เมษายนนะครับกับระเบียบวาทศิลป์ X Miss Grand Thailand 2022 เราจะได้มารับชมโชว์แบบจัดเต็มนะครับกว่า 200 ชีวิตในวันที่ 26 เมษายนนั่นเองครับ เอาละครับและตอนนี้เพื่อเป็นเกียรติครับขอเรียนเชิญพ่อเอ็กซ์ประกาศเลยนะครับว่า 3 คนสุดท้ายจะเป็นใครบ้างเรียนเชิญพ่อเอ็กซ์เลยครับ
จริงๆแล้วก็ไม่อยากประกาศครับ เพราะว่าอยากเอาไปทั้งหมดเลย ไม่ใช่ว่าหมดบนเวทีนะ หมดทั้งฮอนี่เลย เดี๋ยวเสร็จงานแล้วคุยกับคุณณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะใส่ชื่อคณะอะไรดี <laughs> ครับดีใจครับ และว่าเป็นเกียรติมากครับที่ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ได้มีโอกาส แล้วก็ได้รับเกียรติในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมแล้วก็รู้สึกว่ามาแล้วได้ประสบการณ์ทั้งที่จริงๆแล้วพ่อก็ไม่เคยนะ แก่ปูนนี้แล้วยังไม่เคยเข้ามาในกิจกรรมลักษณะประกวดนางงาม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจครับ ประทับใจในสิ่งที่ได้มาพบมาเห็นนั่นก็คือความอบอุ่นความเป็นครอบครัวของคุณณวัฒน์นะครับ เห็นลูกๆทุกคนกล้าแสดงออก เข้ามาตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ทุกคนคือสามารถมอบความสุขให้คนทั้งโลกได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณณวัฒน์ครับที่ให้ผมและทีมงานระเบียบศิลป์ได้มารู้มาสัมผัส แล้วก็จะนำไปพัฒนาในองค์กรของตัวเองนั่นคือระเบียบวาทศิลป์ครับรายชื่อที่อยู่ในมือของคุณพ่อนี้ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไม่อยากประกาศ อยากได้หมดทุกคน แต่ก็ต้องประกาศเพื่อให้ลูกๆได้ไปเตรียมตัว แล้วก็ในการที่จะมาคัดให้เหลือคนหนึ่งในวันที่ 26 ครับพี่น้องทั่วประเทศก็คงจะได้รู้ว่าใครจะสามารถเป็นนางเอกได้ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นวันนี้นะครับ วันที่ 26 ทุกคนที่เลือกไปนี้ทุกคนต้องรำได้ ถ้ารำไม่ได้ คุณณวัฒน์บอกว่าจะส่งออกนอกประเทศไปเลย ครับ3ท่านนะครับ3ท่านที่จะไปร่วม เป็นนางเอกหมอลำของเรานะครับ Rising Star นะครับผมแต่ตอนนี้ ให้ไปถือโอกาสว่า3คนนี้ต้องไปฝึกฝนตัวเอง เพื่อจะมาวันที่ <laughs> เพื่อจะมาวันที่ 26 นะครับผม อันนี้คือยังไม่ได้ว่าใครเป็นที่1ที่2ที่3นะครับคือ3คนที่อยู่ในลำดับนะครับผมก็คือ ลำดับที่1นะครับผมได้แก่ ปราจีนบุรี <laughs> มั่นใจมากก็ตามที่พ่อดูคิดว่า จะต่อยอดได้เยอะนะครับเพราะว่าร้องเพลงได้ร้องเพลงอีสานได้ร้องเพลงภาคกลางได้ครับก็ถือว่าต่อยอดได้เยอะก็เพียงไปปรับนิดๆหน่อยๆก็คิดว่าคงจะไปได้ดีนะครับผม ครับ ลำดับที่2นะครับอันนี้ลูกอีสานขนาดแท้ครับศรีสะเกษครับ ครับอันนี้ถ้าไปฟังทำนองดีๆหรือได้ฝึกฝนดีๆก็คิดว่าคงจะออกมาดีเหมือนครูทีว่านะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกคนก็เหมือนลักษณะที่ว่า แบบรีบเร่งยังหาคำทางไม่ถูกว่าจะเอากลอนไหนจะเอาบทไหนที่จะมาลำมาร้องประกวดนะครับผมแต่ก็คิดว่าถ้าผ่านวันนี้ไปแล้วคิดว่าทุกคนคงได้ดีกว่านี้นะครับผม และลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่3ที่เข้า รอบที่จะไปหาประสบการณ์ในวงการหมอลำนั่นก็คือ กรุงเทพมหานครครับ ครับส่วนที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่เก่งครับทุกคนก็สามารถที่จะ ดีได้เก่งได้นะครับฉะนั้น3คนที่เลือกนี้ก็คือเป็นการบ้านที่หนักนะครับเพราะว่าการร้องเพลงก็ถือว่ายากแล้วอันนี้ไปรำด้วยนะครับผมก็ขอให้ลูกๆจงพยายามในการที่จะฝึกฝนเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ หมอลำไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีหมอลำคือมรดกโลกก็ว่าได้มรดกอีสานนะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายนะครับฉะนั้นก็ ขอมอบ มรดกชิ้นนี้ให้ ลูกๆทั้ง3ไปฝึกฝนเพื่อจะนำมา ให้พี่น้องทั่วโลกได้ฟังกันนะครับผมขอบคุณมากคร
คัรับผมขอบคุณพ่อเอด้วยนะครับ
บ
และนี่นะครับคือ 3 คนสุดท้ายมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star แน่นอนครับว่าวันที่ 26 เมษายนได้พบกับโชว์ชุดพิเศษของพวกเธออย่างแน่นอนนะครับ และในช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญให้คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ให้เกียรติในการถ่ายภาพกับ 3 คนสุดท้าย Miss Grand หมอลำ Rising Star ครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อย่าลืมติดตามและรับชมนะครับสำหรับรอบนะครับ Miss Grand หมอลำ Rising Star นะครับในวันที่ 26 เมษายนนะครับ ที่โชว์ DC Hall 1 ทุ่มตรงนะครับ ทุกท่านจะได้มาพบนะครับสำหรับการแสดงหมอลำสุดยิ่งใหญ่นะครับของวงระเบียบวาทะศิลป์กว่า 200 ชีวิต พร้อมกับนะครับสาวงามทั้ง 77 จังหวัดนะครับ Miss Grand Thailand 2022 และแน่นอนครับสำหรับโชว์ชุดพิเศษของพวกเธอกับ 3 คนสุดท้าย Miss Grand หมอลำ Rising Star นั่นเองครับ ไปพบกันได้นะครับ ในวันที่ 26 เมษายนครับ
โอเคนะครับการ ประกวดออดิชั่นนะครับเดี๋ยวข้างบนถ่ายรูปไปนะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้ว3คนนี้จะขึ้นคอนเสิร์ต3ชั่วโมงแต่ว่าจะได้มีโชว์เดี่ยวกันคนละเพลงครึ่งนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นที่สุดและพร้อมที่จะออกนะฮะออกสู่โลกแห่งการเป็นหมอลำเป็นอาชีพจริงๆนะครับในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับระเบียบวาทศิลป์ครับน้องเหนื่อยมากเมื่อคืนก็การแสดงวันนี้ตามไปได้ที่ไหนฮะลาดพร้าว 101นะฮะตามไปเลยนะครับยังไงก็เจอนะครับแล้วก็ฝากระเบียบวาทศิลป์ด้วยตอนนี้โควิด -19 ก็ดีขึ้นแล้วนะครับงานบุญงานบวชงานอะไรก็แล้วแต่รีบจัดด่วนเลยนะฮะเอาเร็วๆแล้วทางทีมงานของเราก็รับปากว่าเสร็จจากมิสแกรนด์แล้วเราจะเหมา5รอบไม่มีใครดูเราก็จะจ่ายตังค์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอ้าประกาศไปเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวบุ๊กวันเลย5รอบนะฮะแล้วก็คนตกรอบเดี๋ยวไปช่วยเล่นด้วยไม่ต้องกลัวที่หนึ่งเล่นแน่นอนนะฮะ อยู่กับมิสแกรนด์มีตังค์ไม่ต้องกลัวใครนะฮะ5รอบเท่าไหร่ว่ามา เอาไปแน่นๆบาทเดียวไม่ต่อเท่าไหร่เท่ากันนะครับขอบคุณจริงๆจากใจบอกน้องๆนิดนึงนะครับว่าจริงๆพี่ไม่ได้สนใจหมอลำมาก่อนแต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยพี่เลื่อน Facebook ไปเจอนะครับแต่เป็นหมอลำคณะอื่นแล้วพี่ก็ search ไป search มาแล้วก็ไปเจอพี่เอ๊ะเขาแล้วก็ไปเจอพี่เอ๊ะเขาที่สถานีโทรทัศน์สถานีหนึ่งมันเป็นบุพเพสันนิวาสก็เลยเริ่มรู้สึกอยากดูหมอลำขึ้นมาแล้วก็ได้ไปที่บ้านพ่อเขานะครับพี่เอ๊ะเขาก็คุยนู่นคุยนี่เราถึงรู้ว่าหมอลำมันมีอิทธิพลสำหรับคนไทยจริงๆมันไม่ได้ร้องง่ายเพราะฉะนั้นทุกคนมาแนวตลกหมดพี่รู้ว่าน้องทำไม่ได้หรอกพี่ก็เลยหลบไปใช้ตลกแทนมันยากมากนะครับยากกว่านักร้องสากลยากกว่านักร้องสตริงยากกว่านักแสดงเพราะเขาเป็นทั้งนักแสดงนักร้องเฉพาะกิจที่เป็นวัฒนธรรมเฉพาะแบบของเขายากเหลือเกินยากจริงๆถ้าคุณไม่รู้ภาษาถ่องแท้ คุณจับอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะว่ามีแต่เสียงแคน แล้วก็การจินตนาการที่คุณจะร้องได้ ขอเสียงปรบมือให้กับหมอลำทั้งประเทศไทยอีกครั้ง นะเก่งมากนะครับ ต้องยอมรับว่าเก่งมาก เล่นจากความสามารถล้วนๆ ไม่มีตัวช่วยและที่สำคัญ ไม่เคยลิปซิงค์นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับระเบียบวาทะศิลป์แล้วเจอกันวันที่ 26 นะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องๆ3คนเตรียมตัวต่อครับ
เอาละครับเราก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับและแน่นอนครับนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของการประกวด Miss Grand Thailand 2022 นะครับอย่าลืมติดตามและให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดทั้ง 71 จังหวัดได้นะครับในกิจกรรมต่อๆไปนะครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและอย่าลืมติดตามกดนะครับ Subscribe กดไลค์ Facebook Fanpage Miss Grand Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Instagram นะครับหรือว่า TikTok นั่นเองครับและเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าลาไปแล้วสวัสดีครับ
โอเค อ่า ผู้เข้าประกวดจะนั่งอยู่ในห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคุยอยู่นะครับ สามคนเดี๋ยวไปกับครู
ทักทาย FC หน่อย FC เยอะช่องนี้นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ครับไปสัมภาษณ์ โทษครับ
เดี๋ยวคุยกันห้องนี้ดีกว่า ต้องออกกี่โมง
พี่ปู
คุณแม็ก คุณแม็กพ่ออะ